ข่าวแรกที่จะนำเสนอในวันนี้นะ
ค่ะ
ต้องการคอมเมนต์มากๆเลย
โอ้โฮ
<laughs>
จะไปทางเดียวกันไหมนะ
มันยังไงนะมันมีเหตุการณ์เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
อืม
บริเวณชายหาดจอมเทียนฮะ
ค่ะ
นึกถึงน้ำทะเลนะครับน้ำทะเลมันก็จะสวยนะ
ค่ะ ใช่
เวลาเราไปเราก็อยากจะว่ายน้ำทะเล
แล้วช่วงเนี่ยอากาศเย็นๆน้ำใสมากชลบุรีพัทยาจะบอกให้คุณผู้ชม
เนาะ นักท่องเที่ยวมาก็อยากไปพัทยา
อาใช่
นะฮะแต่ว่าจู่ๆเนี่ยน้ำทะเลมันเป็นสีดำสิครับ
ค่ะ อ้าว
แล้วเกิดจากการกระทำของคนซึ่งเป็นผู้รับเหมา
อ้าว
ที่รับงานแถวนั้นไปชมภาพฮะ เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพเลยครับ
อุ๊ย
แม่ใช้คำว่าอะไรดีงามหน้าเหรอ
อ้าวอะไรอะ
งามไส้เหรอแล้วดูดิเจตนาไหมอย่างนี้
เจตนาสิคะ
ไม่ได้แอบด้วยนะ ทำแบบจริงจังนะ เนี่ยครับเมื่อวานนี้ครับภาพนี้นะครับถูกแชร์ว่อนเลยในโซเชียล มีบริษัทผู้รับเหมาของไทยครับปล่อยน้ำเสีย ลงในทะเลนะครับบริเวณชายหาดจอมเทียน ทำให้น้ำทะเลบางส่วนกลายเป็นสีดำต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ค่ะ
โอ้โหชมพู่ พูดไม่ออกนะเจอภาพแบบนี้นะ
ทึ่งเลยอึ้งเลยทำไมถึงทำแบบนี้
เอาล่าสุดนะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับก็ลงไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็เอาผิดทันทีเลยนะครับ โดยอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งฮะมอบหมายให้สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่2ร่วมกับเมืองพัทยาสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับจุดเกิดเหตุบริเวณชายหาดจอมเทียนซอยจอมเทียน14อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับจากการตรวจสอบพบว่า บริษัทผู้รับจ้างดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ชายหาดจอมเทียนมีน้ำทิ้งสะสมในระบบท่อระบายน้ำเป็นจำนวนมาก ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน คนงาน จึงได้สูบน้ำดังกล่าว ระบายลงทะเลโดยตรง
อ้าว
โอ้ย ฟังแล้วงงฟังแล้วอึ้งฮะ
ค่ะ
จากเหตุการณ์นี้นะครับส่งผลฮะ ให้เกิดภาพน้ำทะเลเปลี่ยนสีปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งระงับการกระทำดังกล่าวโดยเร่งด่วน จนสภาพสีของน้ำทะเลเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติ และได้ประสานครับศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะฮะลงตรวจสอบคุณภาพน้ำ และผลกระทบต่อทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่ดังกล่าวอย่างละเอียดครับ
โอ้โฮแล้วนี่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมายืนดูด้วยนะ
ก็เนี่ย
โอ้โฮงามหน้าประเทศไทย
จากการสอบถามข้อเท็จจริงนะฮะ
อืม
ทางผู้จัดการโครงการพบมูลเหตุแห่งการกระทำความผิดครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฮะจึงได้ดำเนินการตามกฎหมายร้องทุกข์กล่าวโทษ ฐานปล่อยทิ้งของเสียหรือมลพิษลงสู่แหล่งน้ำหรือทะเลตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อำเภอบางละมุงและอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ตามปีพุทธศักราช 2563 อาศัยอำนาจตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ตามพศนะครับพุทธศักราช 2535 เอาไว้ณสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะฮะยืนยันเดินหน้าครับคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวด
ค่ะ
พร้อมทั้งขอความร่วมมือครับทุกภาคส่วนเลยนะฮะหากพบเห็นการกระทำที่ส่งผลครับกระทบต่อทะเลและชายฝั่ง สามารถแจ้งเบาะแสนะฮะเพื่อร่วมกันดูแลทรัพยากรของประเทศให้อยู่อย่างยั่งยืนคือช่วยกันนะฮะช่วยกันสอดส่อง
อย่ามักง่ายเนาะพี่ก๊อฟเนาะมันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยนะและเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยแล้วช่วงนี้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากเพราะอากาศดีช่วงนี้
แหมแล้ว
โอ้แล้วมองจากมุมสูงเนี่ยเชื่อเลยว่ามองจากมุมสูงโรงแรมเห็นหมด
เจตนาทำขนาดนี้มันพูดไม่ออกจริงๆนะคือ ภาษาชาวบ้านนะฮะ เขาคิดได้ยังไงดีกว่า อยู่ๆเอามาปล่อยกลางทะเลแบบนี้คิดได้ยังไงฮะแล้วกลางวันแสกๆนักท่องเที่ยวก็มีเนี่ย
อืม จริงๆ ไม่ควรทำจริงๆนะคะจริงๆควรจะมีการปรึกษาก็ได้ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันต้องทำงานแล้วมันมีอุปสรรคแบบนี้ลองปรึกษาเทศบาลประจำพื้นที่ไหมว่า
ครับ
เราจะต้องทำยังไงดีเพราะว่ามีงานที่ต้องรับทำมีใครประสานช่วยไหมอาจจะมีเทศบาลมาช่วยไหมประจำพื้นที่
หรืออย่างน้อยคุณรับเหมามาคุณก็ต้องวางแผนดิถูกป่ะ
ก็หรือไม่ก็ต้องรับผิดชอบจ้างรถดูดมาแล้วไปปล่อยที่ไหนหรือว่าตามกฎหมายก็ว่ากันไป
ถูกไหม มันต้องมีการจัดการสิครับไม่ใช่ว่าถึงเวลามาตามที่อ้างนะแบบประมาณว่ามันเต็มก็ต้องระบายออกทำงานไม่ได้ มันใช่เหรอฮะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นพี่ไปเที่ยวนะตอนนั้นกำลังจะลงเล่นน้ำพี่อยากลงเล่นไหมล่ะ
ไม่ลง
อ่ะ
แล้วผมจะบอกให้ไม่ใช่ว่าแค่ไม่ลงในวันนี้นะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นยังไม่มั่นใจเลยจะลงดีไหมเพราะไม่รู้ว่าปล่อยน้ำอะไรลงไปอ่ะ
มีสารเคมีหรือเปล่ามีอะไรอันตรายหรือเปล่าต่อผิวหนังไหม
เนี่ย
เนี่ยส่งผลเสียวงกว้างนะคะ
ครับ